สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะครับผมกับพี่พิมพ์นะครับ ตอนนี้พี่พิมพ์ขับรถนะครับ
ค่ะ
จะพากันไป
บ้านผู้ใหญ่นิ่ม
กินอ่า กินฉลองปีใหม่กันนะครับ ไปกินส้มตำที่บ้านผู้ใหญ่นิ่มนะครับ เห็นว่าผู้ใหญ่นิ่มเปิดร้านอาหารนะครับ เป็นร้านส้มตำอะไรนี่แหละครับ เดี๋ยวเราก็จะมากินเมื่อสักครู่ก็เห็นผู้ใหญ่นิ่มเอาส้มตำมาส่งพี่พิมพ์
ที่ละ
ส่งส่งที่
ช่างใช่ไหมคะ
อ่าช่างอะครับ ทีมช่างที่เขาทำอยู่นั่นนะครับ อ่าองค์ปู่พญานาคครับนะพี่พิมพ์ตรงรถที่จอดอยู่เนี่ยครับ เดี๋ยวเราไปนี่ บ้านผู้ใหญ่กันครับ นี่แหละเนี่ยจอดฝั่งนี้ก็ได้พี่พิมพ์เลยไปหน่อยนึงนะที่เห็น คนเดินออกมานะครับ
จอดนู่นไม่ดีเหรอไม่ใช่
ครับอาตามตามแต่พี่พิมพ์สะดวกครับ นี่ โอ้คนเยอะเลยครับ นี่แหละครับ คือบรรยากาศหน้าบ้านผู้ใหญ่นิ่มนะครับ
ต้องรถย่าหนิงนะนี่รถย่าหนิงนี่
ครับนี่ เดี๋ยวเราไปนะครับ
ค่ะ ค่ะตามมา มาค่ะย่าหนิงมาด้วยกันค่ะไป
เดี๋ยว ตามพี่พิมพ์
เ
ย่าหนิงก็มาไป แล้วไปกินข้าวบ้านผู้ใหญ่
เขากำลังสัมภาษณ์น้องปาน
อ๋อ
เออน้องปานมี เอฟ ซี ส่งโทรศัพท์มาให้เขาจะให้ถึงพัน
อืม
เขาจะดันให้ถึงพันน้องปานจะไปรำ
ลงใหม่
เอา
มาค่ะเชิญนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านวันตอนนี้เราจะมาบ้านผู้ใหญ่
สามพันกกอกนะครับสามพันกกอกแล้วก็
นี่ครับ
ตอนนี้ช่วยดันนะครับ
กินส้มตำแม่ผู้ใหญ่เหรอคะ
ฝากไปแล้วสิบช่องแล้วนะคุณพัชรีนะ
สวัสดีค่ะมาอุดหนุนค่ะ
สวัสดีครับ
ฝากไปแล้วนะครับ
อุดหนุนส้มตำค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
มาอุดหนุนส้มตำ
มีน้ำด้วย
ส้มตำสุดยอดเด้อนี่เด้อมองนี่แหละคือ
น้องนัทนะครับขอบคุณมาก
ผมเคย
สุดยอด
มีกาแฟไหมคะ
ได้ยินชื่อเสียงการตำ
นะครับ
กาแฟไม่ใส่
ส้มตำอยู่
ของนะครับช่วย
แม่ผู้ใหญ่เหรอครับ
ช่วยแบบนี้นะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ฮะชีวิตจะได้บุญนะเห็นชีวิตจริงนะฮะ
มาอุดหนุน
ได้ยินข่าวว่าตำส้มตำอร่อยมากครับ
มันก็ ที่ เข้ามาช่วย
อยากจะมาชิม
นี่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 คนเชียร์
เขาก็พูดไปค่ะ
ครับ
เอาไปเอาสูตรไปจากนี่
สามสิบหกแล้วนะครับ
นะ
สี่ร้อยสามสิบหกอ้าวเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะฮะ
ตั้ม
ครับ
อัปเดตล่าสุดเป็นสี่ร้อย
จะมากินส้มตำ
สี่ร้อยสี่สิบสาม
ส้มตำอร่อยอร่อย เอาตำแบบเมื่อกี้ตำแบบไหน
สี่ร้อยสี่สิบสาม
ไปกินที่ร้านก็ได้เนาะ
ขอขอ
อ๋อห้าร้อยกินข้าวนะฮะ
ครับ ขออนุญาตถ่ายถ่ายส้มตำได้ไหมครับ
ผู้ใหญ่โจ้เอาผู้ใหญ่โจ้มาช่วยนิดนึงนะฮะผู้ใหญ่โจ้มาช่วยนิด
ได้
แม่ผู้ใหญ่
นึงนะครับ ตอนนี้เรมี่เรมี่นะครับคุณ
ได้ค่ะได้
อ่า เดี๋ยวจะถ่าย
ยุพาคุณ
อ่ะ
แม่ผู้ใหญ่ตำ
มาดี
อันนี้ก็
ส้มตำ
นะครับคุณวินวินนะครับสี่ร้อยสี่สิบสามคุณกิติ
เส้นหมดแล้วค่ะ
เอาเอาเอาพิเศษนะคะ
ชัยขอบคุณมากครับ
แม่ผู้ใหญ่
คุณวันด้านะครับ
ค่ะ
พิเศษเผ็ด
แล้วก็เอเทนอลฝากไปสิบช่องแล้ว
เผ็ดเลยเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
นะครับ
เผื่อ
พิเศษ
ครับตอนนี้
เสร็จอยากไม่เช่นไหมเฮ้ย
ค่ะเอา
พี่พิมพ์ย่าหนิงครับ
สี่ร้อยสี่สิบหก
เดี๋ยวรอก่อนนะคะเพราะว่าเส้น
ครับ
แล้วนะครับสี่ร้อย
มันหมดค่ะ
ครับ
สี่สิบหกแล้วนะครับตอนนี้ที่
ตำขนมจีนก็ได้ค่ะห้าสิบบาทใส่
เราอยู่บรรยากาศ
ได้
ขนมจีน
ในการช่วยดันอ้าสาปัน
ค่ะได้ค่ะ
กระถินนี่ถุงเท่าไหร่อ่ะ
หนูจะใส่ให้อยู่ค่ะ
ไม่อยากซื้อหมดเลย
อ๋อยี่สิบบาท
พอดี พอดี
เอา
ค่ะ
เลย
ค่ะ เอาหมดเลยค่ะ
พอดีเลย
<laughs> ซื้อก็ดีด้วย
ใส่ครกเลยค่ะ
กิน
ตามช้าเลยบอกเลยโอเคค่ะ
ตอนนี้เรามีคนเลี้ยงอ่ะผู้ผู้ช่วยมาด้วย
เออ <laughs>
เดี๋ยวเลี้ยงเราเราต้องกินให้คุ้ม
เผ็ดเผ็ดใช่
ครับ
ค่ะเผ็ดจัด
ไหมคะ
จะเอาไปกินฉลองปีใหม่ย่าหนิง
ค่ะ ค่ะกินค่ะ ร้านย่าหนิงค่ะ จะไปฉลองปีใหม่
เอาไว้กินข้าวก่อนห้าร้อยนี่กินข้าวก่อนนะ
เดี๋ยว ขอขอห้าร้อยซับครับ
ขอเป็นเพื่อน วานร้อนวานไหมคะ
ได้แล้วเนาะค่ะเนาะ
นี่ครับ แม่ผู้ใหญ่ตำอันนี้เขาเรียกตำอะไรครับตำซัวเหรอ
ได้
ค่ะ
อ่าตำซัวครับ
สมาร์ทโฟน
ซัวเหรอ
ตำซัว <laughs> ครับ
มีใจจน เขาบอกเลยครับ
ผู้ไทยห้องตำสวา
น้ำตาคลอบ้าง
สวัสดีค่ะวันนี้พิมพ์มาบ้านผู้ใหญ่นิ่ม
แม่ผู้ใหญ่ก็มีช่อง YouTube เหรอครับ
ผู้ใหญ่ค่ะมีหนูไม่
กับ
อ๋อผู้
อ่า
ได้ทำค่ะ
ผู้ใหญ่มีครับ
แม่ผู้แม่ผู้ใหญ่ค่ะ มาซื้อส้มตำ
ใช่ไหมคะ
อืมเห็นไหม
นี่ค่ะฝีมือ
พริกกี่เม็ดพี่พิมพ์
ว่ามันเผ็ด
อ่าไม่นับอายุค่ะ เอาเผ็ดนะคะรสจัดเลย
<laughs> เอาตามอายุ
ค่ะ เอาแบบ
รสจัดมากค่ะ
ใช่รสจัดค่ะ
ครับ
กินได้เยอะ
แบบ ค่ะเอาพิเศษเลยนะคะห้า
ครับ
ค่ะพิเศษ
สิบบาท
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ครับ
พัน sub แล้วเห็นวิสวัสดีค่ะพี่
น้องเอ๋ยสวัสดีครับ
ลำแล้วเนาะค่ะเนาะลำแล้วเนาะ
เห็นพัน sub แล้วดีใจด้วย
อืม
ค่ะ
ฝากน้องได้ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
น้องเตย
ฝาก
ฝากช่อง
น้องเตย
ฝากด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
น้องเตยมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ครับนี่
ฝาก ช่อง เบนกกอกนะคะ
ค่ะ
น้อง
มาช่วยพี่ปาน
อย่าลืม
อ๋อมาช่วย
ค่ะอย่าลืม
มาช่วย
ปาน
อย่าลืมช่องน้องเบนก
ไม่ช่วยพี่ปาน
อ๋อ
กอกนะคะค่ะ
ค่ะ ฝากด้วยนะคะเอฟ ซีทุกท่านนะคะ
ไหนปานทำอะไร
มาดันพี่ปานให้เอ่อพอดี
โอ้ยสี่ร้อยหกสิบเอ็ดนะครับตอนนี้
ดันเข้ามา
เขา
สี่ร้อยหกสิบเอ็ดแล้วนะ
ครับดันครับ
ผู้
ครับโอ้
ดันดัน
ใจบุญ
ปังปัง
ดัน
มีมีผู้
อืม
ดันครับดันให้ถึงห้าให้ครบห้าร้อยก่อนนะครับดันให้ครบห้าร้อยก่อน
ใจบุญจากนอร์เวย์ให้เครื่องสมาร์ทโฟนพี่ปานใหม่ค่ะ
อ๋อดีใจ
อืม
ก็เลย
ด้วยดีใจ
อ่าเดี๋ยวจะรอกับข้าวนะ
ใช่แล้วก็เขาบอกให้พี่ปานทำช่องด้วย
ห้าร้อย
ก็เลย
ดัน
อ๋อ
พากันดันกับพี่โจพี่โจสามสี่อมรินทร์แล้วก็
เข้ามาครับดันเข้ามาดันเข้ามาครับเยอะๆ ขอให้ไหลเข้ามาเลยครับ
ครับ
พี่
ไหลเข้ามาเหมือนน้ำสายน้ำเลยนะ
ควาสินนคร
อ๋อ
อืม
สิน
นี่
ครับ
นรินทร์
ดันเข้า
ครับ
ใช่ค่ะ
มาเยอะๆนะครับ
อืมยินดีกับน้องเขาด้วย
นี่
ใช่ก็เลย
อ่ายินดีด้วย
เนาะ
เบนกกอกก็
ครับ
real time ตลอด
มานั่งช่วยดันช่วยดัน
ค่ะ พอดีมามาเจอน้องเบ้นก
ครับ
ใช่
กอกนะคะ
กด sub ให้น้อง
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะช่วยช่วย
นะครับโดย
ฝาก
ช่วยกันทุกๆช่องนะคะ
อันนี้มาดูส้มตำ
มีทีมงานกำลังเช็คอยู่ว่า
ค่ะเราอยู่กันแบบพี่น้องนะคะ
ครบห้าร้อยเมื่อไหร่จะพาน้องทานข้าว
ค่ะกัน
มาครับมาครับมาดันเข้ามาช่วยกันดันน้องครับช่วยกันดันน้องครับ
ค่ะ กำลังมาชิมส้มตำแม่ผู้ใหญ่
ครบห้าร้อยเนี่ยนะทานข้าว
ใช่
ค่ะเห็น
อีกห้า